NVDA สองพันยี่สิบสามจุดสาม ออกแล้วตามไปอัปเดตกัน สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมป๊อกซ่าไอทีกันอีกครั้งนะครับ เนื่องจากต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ NVDA ก็ได้ออกเวอร์ชันใหม่มาแล้วนะครับ เวอร์ชันสองพันยี่สิบสามจุดสาม นะครับผม หลังจากที่เวอร์ชันสองพันยี่สิบสามจุดสอง นะครับ ได้ออกเมื่อต้นเดือนกันยา ก็ผ่านมาแค่ สอง เดือนเองนะครับ NVDA ก็ออกเวอร์ชันใหม่มากันแล้วนะครับ ก็มีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ไปจากเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวผม Box ไอ ที ก็จะพาไปสำรวจกันนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการอัปเดตนะครับ NVDA จาก สองพันยี่สิบสามจุดสอง นะครับ ไปเป็น สองพันยี่สิบสามจุดสาม กันนะครับ วิธีการจะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามกันได้เลยครับ
N V D A update dialog N V D A version
สองพันยี่สิบสามจุดสาม
is available. Dot. Download update button Alt plus D.
ครับผมเมื่อเราเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับ แล้ว NVDA ก็ได้เปิดขึ้นมา เราอาจจะพบกับข้อความนี้นะครับ นั่นหมายความว่า NVDA ของเรามีเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะครับ จากเวอร์ชันเดิมนะครับ สองพันยี่สิบสามจุดสอง ไปเป็น สองพันยี่สิบสามจุดสาม นะครับผมเขาถึงได้มีข้อความอัปเดตอัตโนมัติขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่าตอนนี้เคอร์เซอร์เราก็จะมาอยู่ที่ปุ่มดาวน์โหลดอ่ะเดี๋ยวผมพากดแท็บเพื่อสำรวจก่อนนะครับ
Remind me later button Alt plus L.
อ่า remind me later นะคือให้เตือนฉันในภายหลังนะครับ
Close button Alt plus C.
อันนี้ก็ปุ่ม close นะครับ
Download update button Alt plus D.
อันนี้ก็ปุ่มดาวน์โหลดอัปเดตนะครับผมอ่ามีแค่ สาม ปุ่มนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับว่าเราต้องการจะทำอะไรนะถ้าใครที่ยังไม่มั่นใจนะครับ ในส่วนของการใช้งานเวอร์ชันใหม่ หรือกลัวว่าจะกระทบกับ add-on หรือส่วนเสริมที่ท่านใช้เป็นประจำ ผมป๊อกซ่าไอทีก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งอัพเลยนะครับ ให้ทีม ไอ ที ทีมทดสอบเขาอัปเดตกันไปก่อนนะครับ แต่ว่าหากใครมั่นใจแล้วนะครับ ว่าต้องการอัปเดตนะครับ ก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดได้เลยนะ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจก็กดโค้ดไปก่อนนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะขอกดอัปเดตกันเลยนะครับ อยากรู้ว่าอัปเดตแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะตอนนี้เคอร์เซอร์ผมอยู่ที่ปุ่มอัปเดตแล้ว ผมก็จะกด Enter ไปเลยนะครับ
Please donate dialog. We need your help in order to continue to improve N V D A. This project relies prime.
อ่าครับผม อันนี้เขาก็จะให้ทำการบริจาคนะครับผมอ่าเราก็จะกดข้ามไป เดี๋ยวผมลองกดแท็บเพื่อสำรวจเคอร์เซอร์ก่อนนะครับ
Not now button Alt plus N.
อันนี้ not now ก็คือยังไม่บริจาค
Donate button Alt plus D.
อันนี้คือบริจาคนะครับ donate
Not now button Alt plus N.
โอเค มีแค่สองปุ่มนะครับ ก็คืออ่ายังไม่บริจาคนะครับ กับบริจาคเลยนะครับผมอ่า not now คือไม่ละขอบคุณอะไรประมาณอย่างนี้นะครับผม โอเค ผมเลือกที่ปุ่ม not now แล้วก็กด enter ไปเลยนะครับ
Downloading update dialog connecting elapsed time colon
ศูนย์
colon.
อ่าอันนี้เขาก็จะทำการเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ NVDA แล้วก็ทำการอัปเดตให้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเขาดาวน์โหลดไฟล์มาอยู่นะครับ
N V D A update dialog N V D A version
สองพันยี่สิบสามจุดสาม
is ready to be installed. Dot. Install update button Alt plus I.
โอเคนะครับผมเมื่อกี้เขาทำการดาวน์โหลดนะครับตัว NVDA เวอร์ชันใหม่มานะครับ ตอนนี้เขาก็พร้อมที่จะอัปเดตแล้วนะครับอ่ะผมกด install ไปเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ install แล้วผมกด enter ไปเลย
NVDA กำลังปิด ขอบคุณสำหรับการใช้งานค่ะ
อ่าอันนี้เขาก็จะเป็น
Desk creating portable copy dialog please.
หน้าต่าง อ่านี่นะครับ
Success dialog successfully.
อันนี้เขาก็จะทำการอัปเดตนะครับผมเนื่องจากในคลิปนี้นะครับผมได้ใช้ NVDA Portable ในการสาธิตนะครับผมเขาก็จะทำการอัปเดตในส่วนของ NVDA ของผมนะครับ แต่หากว่าเครื่องของท่านผู้ชมนะครับเป็น NVDA ที่ติดตั้งในเครื่อง เขาก็จะทำการอัปเดตให้เช่นกันนะครับโอเค เมื่ออัปเดตเสร็จแล้วก็จะมีปุ่มโอเคนะครับผมตอนนี้ NVDA เขาก็จะบอกว่า success นะครับผมก็คือการดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับก็ได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ในช่วงแรกเขาจะทำการดาวน์โหลดไฟล์ที่จะใช้ติดตั้งมาก่อนนะครับ แล้วก็เขาก็จะให้เรากดปุ่ม install หรือว่ายืนยันการติดตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ การติดตั้งถึงจะทำงานในเครื่องของเรานะครับ จนติดตั้งสำเร็จนะครับผมก็จะมีปุ่มโอเคขึ้นมานะครับอ่ะเราสามารถที่จะกดปุ่มอ่า enter ได้เลยนะฮะที่ปุ่มโอเคนะครับ ตอนนี้เคอร์เซอร์เขาอยู่ที่ปุ่มโอเคแล้วนะครับ
Desktop list, this P C.
สอง
Of.
สิบเจ็ด
ครับผมเมื่อเรากดปุ่มโอเคแล้ว NVDA ก็จะทำการ Restart หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็จะกลับเข้ามาใช้งานได้ปกตินะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะใช้งาน NVDA ได้ตามปกติแล้วนะครับ ส่วน Add-on หรือการตั้งค่าต่างๆนะครับ จะสมบูรณ์หรือไม่เอ่อผู้ใช้ก็ต้องไปสำรวจกันเอาอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะสมบูรณ์เรียบร้อยหรือเปล่านะครับ หากสมบูรณ์เรียบร้อยเราก็สามารถที่จะใช้งานต่อได้นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่ามีปัญหาก็ต้องมาตามแก้กันแล้วครับ ว่ามีปัญหาในส่วน Add-on หรือมีปัญหาในส่วนการตั้งค่านะครับ โดยส่วนตัวนะครับ หากว่าเป็น Add-on หรือส่วนเสริมเราก็คงจะแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ ก็ได้แต่รอนักพัฒนานะครับ แต่หากว่ามีความผิดพลาดหรือมีความเพี้ยนในการตั้งค่านะครับ ตรงนี้ผู้ใช้ก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ นั่นก็คือการ รีเซ็ตการตั้งค่าเป็นค่าพื้นฐานแล้วเราก็เริ่มตั้งใหม่ก็แล้วกันนะครับ คงต้องเอาแบบนั้นแหละนะครับ เริ่มการตั้งค่าใหม่ตั้งแต่แรกเลยจะโอเคกว่านะครับอ่ะก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ
N V D A update dialog N V D A version
สองพันยี่สิบสามจุดสาม
is available. Download update button Alt plus D.
ครับผมหากว่ามีหน้าต่างการอัปเดต NVDA ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วเราเผลอนะครับกดปิดออกไปนะครับอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับอ่าเผลอปิดออกไปแบบนี้นะครับ
Desktop list, Poxa.
หนึ่ง
Of.
สิบเจ็ด
เผลอกด Escape ปิดหน้าต่างออกไปแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมเราก็สามารถที่จะไปอัปเดต NVDA ได้อีกทางหนึ่งเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยนะครับ ผมก็จะกด NVDA เมนูนะครับ Insert N
N V D A menu.
ครับผม จากนั้นผมก็จะเลื่อนลูกศรล่างนะครับ ไปที่ Help Sub Menu ครับ
Preferences submenu Tools sub Help submenu H.
นี่นะครับ Help Sub Menu แล้วก็กดลูกศรขวาเข้าไป
User Guide U.
จากนั้นก็กดลูกศรขึ้นนะครับ
About A.
ลูกศรขึ้นอีก
Check for update C.
นี่นะครับมาที่ Check for Update นะครับ เพื่อจะให้เขาทำการตรวจสอบการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะเมื่อเจอเมนู Check for Update แล้วก็ Enter เข้าไปเลยนะครับ
Checking for update dialog N V D A update dialog N V D A version
สองพันยี่สิบสามจุดสาม
is available. Download update button Alt plus D.
นี่ครับผมหน้าต่างการอัปเดต แบบเมื่อกี้ที่เราเผลอกดปิดไปก็จะแสดงขึ้นมาแล้วนะครับ เขาบอกว่ามีการอัปเดตใหม่ของ NVDA นะครับ ต้องการที่จะอัปเดตหรือไม่นะครับผมหากว่าเราต้องการที่จะอัปเดตก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดได้เลย แล้วก็ทำตามวิธีที่ผม ป๊อกซ่าไอที ได้แนะนำไปก่อนหน้านะครับ
Checking for update dialog. Check N V D A update dialog. No update available. Dot. Close button Alt plus C.
แต่หากว่าขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ที่แสดงขึ้นมานี้ นั่นหมายความว่า NVDA นะครับไม่มีการอัปเดตนะครับ คือ no update นะก็จะเป็นปุ่ม close นะครับ ก็ NVDA ที่ติดตั้งในเครื่องของเรานะฮะก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ณตอนนี้ก็คือ สองพันยี่สิบสามจุดสาม นะครับ เราก็สามารถที่จะกด enter นะครับที่ปุ่ม close ออกมาได้เลยนะครับ
Desktop list, Poxa.
หนึ่ง
Of.
สิบเจ็ด
แบบนี้กันเลยครับ ครับผมเมื่อเราทำการอัปเดตนะครับ NVDA เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ สองพันยี่สิบสามจุดสาม กันแล้ว เดี๋ยวผมป๊อกซ่าไอทีก็จะพาไปดูสิ่งใหม่นะครับ ที่มีอยู่ใน NVDA นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะไปที่ NVDA เมนูกันเลยนะครับ
N V D A menu.
กด Insert N นะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรล่างหนึ่งครั้ง
Preferences submenu P.
Preferences Submenu นะฮะลูกศรขวา
Settings dot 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 S.
Setting นะครับกด Enter เข้าไป
N V D A settings.
ครับผม จากนั้นผมจะเลื่อนไปที่เมนูใหม่นะครับ Audio นะครับผมลูกศรล่างลงมาเลยนะฮะ
Speech.
สอง
Of Braille.
สาม
Audio.
สี่
Of.
ยี่สิบสาม
นี่ครับผมเมนูใหม่ที่เขาเพิ่มขึ้นมานะฮะนั่นก็คือ Audio นะครับผมเอาไว้จัดการในส่วนของอ่าเสียงออกนะครับผมอ่าเสียงขาออกเวลาเรากด insert Control S นะครับแล้วก็แท็บไปสักครั้งหนึ่งนะฮะอ่าก็จะมีในส่วนของอ่า output แล้วก็ในส่วนของอ่าเสียงดังเบานะครับของ NVDA ในสถานการณ์ต่างๆนะครับอ่าตอนนี้โอเคผมมาอยู่ที่ Audio แล้วเดี๋ยวผมจะกดแท็บเลยนะครับเพื่อสำรวจ
Audio property page. Audio output device colon, combo box Microsoft Sound Mapper collapsed Alt plus D.
นี่นะครับผม Audio Output Device นะนั่นก็คือเสียงออกนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะให้ NVDA นะครับ ไปออกที่ไหนนะครับหนึ่งคือลำโพงนะฮะสองก็คือหูฟังหรือถ้าท่านใดมีลำโพงบลูทูธก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับอ่ะค่าปกติก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ
Audio output device colon, Microsoft Sound Mapper.
นี่นะค่าปกติคือ Microsoft Sound Mapper นะครับผมก็ทุกๆ device นะครับที่เราได้ใช้อยู่ณตอนนี้ เอ็น วี ดี เอ ก็จะไปออกตรงนั้นเลยนะครับแต่ว่าหากว่าเราต้องการที่จะเลื่อนนะครับไปออกที่อื่นนะครับผมกดลูกศรล่างเลยนะครับเพราะว่าตัว Microsoft Sound Mapper ตรงนี้เขาอยู่ข้างบนนะครับผมอยู่บนสุดกดลูกศรล่าง
Speakers left paren, Logitech Pro X Wireless.
อ่านี่นะครับอันนี้ก็เป็นลำโพงหูฟังนะครับผม Logitech ของผมนะครับ
Speakers left paren, Realtek left paren, R right paren, audio right paren.
อันนี้ก็เป็น speaker Realtek นะครับก็คือลำโพงของคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้อยู่นะครับนั่นก็คืออ่า ASUS <laughs> อา ร์ โอ จี Ally นะครับผมอ่ะหมดแล้วนะครับหรือว่าหากของท่านใดมี headphone นะครับผมเขาก็จะมี headphone อ่าแสดงขึ้นมานะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอเลื่อนกลับไปอยู่ที่อ่า Microsoft นะครับ Sound Mapper นะฮะ
Speakers left Microsoft Sound Mapper.
อ่าอันบนสุดเลยนะครับผมอ่าอันนี้คือ Output นะครับ Device นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะกดแท็บไปเลยนะครับ
Audio ducking mode colon, combo box no ducking collapsed alt plus U.
อันนี้ก็จะเป็น Audio Ducking นะครับผมอ่าอันนี้ก็คือเสียงเบานะครับอ่าก็จะมีก็คือ no ducking นะก็คืออ่าไม่ไม่เบาเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเลื่อนลูกศรล่างลงมา
Duck when outputting speech and sounds.
อันนี้ก็จะเป็น duck when output speech and sound นะครับก็คือเมื่อ NVDA พูดหรือว่ามี sound ของ NVDA ทำงานนะครับก็จะให้เสียงอื่นๆนั้นเบาลงไปนะครับแต่ว่าหากว่า NVDA ไม่ได้พูดเนี่ยเสียงเหล่านั้นก็จะกลับมาดังปกตินะครับผมอาจจะเป็นเสียงเพลงเสียงภาพยนตร์ที่เรากำลังรับชมอยู่นะครับตรงนี้อพอ NVDA มีการพูดขึ้นมาหรือว่ามี sound ของ NVDA ดังขึ้นนะเสียงเหล่านั้นก็จะเบาให้อัตโนมัติเลยนะครับโอเค
Always duck.
อันนี้ always duck นะก็คือเบาตลอดเลยนะครับคือเสียงอื่นๆเบาตลอดเลยนะครับเราก็จะได้ยินเสียงของ NVDA ทั้งการอ่านของ NVDA แล้วก็ sound ใน NVDA ได้อย่างชัดเจนนะครับสิ่งเหล่านี้ก็มีเป็นปกติอยู่แล้วนะครับมีปกติอยู่แล้วเหมือนกับที่เราได้เจอใน Control Insert S ไปแล้วนะฮะแต่เขาก็จะนำมาอยู่ใน setting ของ NVDA ในส่วนของ Audio นะครับอ่าเดี๋ยวเราก็กดแท็บไปเลยฮะอันนี้เป็นสิ่งใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับอ่ะเมื่อกี้ยังไม่ใหม่นะ <laughs> โถ่เอ้ยแล้วจะอธิบายทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะขอมาอธิบายซ้ำกันอีกสักนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวผมกดแท็บไปเลย
Volume of N V D A sounds follows voice volume checkbox not checked.
อ่านี่นะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งใหม่นะครับที่มาใน NVDA เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสามจุดสาม นะครับผมอ่ะตรงนี้ก็ปล่อยไว้นะครับปล่อยไว้อ่าไม่ต้องไปเช็คถูกนะครับผมอ่ะปล่อยเป็นค่าปกติเลยนะครับเดี๋ยวผมจะกดแท็บไปอีกครั้งหนึ่ง
Volume of N V D A sound slider.
ยี่สิบ
อ่าตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการปรับเสียงนะครับที่เป็นเสียงบีบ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 นะครับผมอ่าเสียงบีบที่เป็นอ่าซาวของ NVDA นะครับอ่านอกจากเสียงบีบแล้วก็รวมถึงเสียงอื่นที่เป็นซาวของ NVDA ในอ่าเหตุการณ์ต่างๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นซาวปิดเปิดหรือในส่วนของการ focus mode browse mode อะไรพวกนี้นะครับตรงนี้มีผลด้วยนะครับเขาก็จะนะสามารถที่จะปรับความดังเบาได้นะครับอ่าถ้าท่านผู้ฟังได้สังเกตนะครับอ่าเครื่องของผมก็จะมีเสียงตึกตักตึกตักอะไรนะเสียงบีบบีบบีบไปมานะครับอ่าก็ผมได้ติดตั้งในส่วนของ Add-on นะครับที่เอาไว้บอกตำแหน่งของเคอร์เซอร์ <laughs> ไว้นะครับอ่าท่านก็จะได้ยินนะครับอ่าจริงๆเสียงมันดังกว่านี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองปรับให้ฟังดูนะครับว่าเสียงมันดังปกติจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมปรับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะก็ลูกศรขึ้นก็คือตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะลูกศรลงตัวเลขก็จะลดลงนะครับ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
อ่านี่นะครับ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ
นี่นะครับผมอ่าหรือถ้าผมอยากที่จะปรับแบบรวดเร็วก็กดอ่า Home เลยนะฮะ
หนึ่งร้อย
อ่า Home หนึ่งร้อย
ศูนย์
N ก็คือศูนย์นะครับแล้วก็ Page up Page down ก็อ่าเพิ่มลด
สิบ
ทีละสิบนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมปรับไปหนึ่งร้อยเลยแล้วกันนะฮะ
หนึ่งร้อย
นี่นะครับผมโอเคแล้วผมก็จะกด enter
Desktop list.
อ่าเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมลองฟังว่าเป็นไงเสียงดังมากเลยนะฮะ
This P C.
สอง
Of speech mode off.
นี่นะครับผมอ่าโดยปกติ <laughs> เสียงมันจะเบากว่านี้นะฮะอ่าก็ถ้าเราปรับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเสียงมันก็จะดังแล้วก็เออมันทำให้เรารู้สึกว่ามันน่ารำคาญนะฮะแทนที่มันจะเป็นประโยชน์นะฮะอันนี้ก็ในส่วนของตัว Add-on นะผมใส่ Add-on เสริมเข้าไปนะทำให้เรารู้ถึงตำแหน่งของ Object นะของของไฟล์หรือโฟลเดอร์หรือเอ่อ cursor ต่างๆนะครับว่าเขาอยู่ส่วนไหนของหน้าจอนะฮะอันนี้เนี่ยเสียงแบบนี้นะฮะ อ่าเนี่ยเราก็จะเดาได้ว่าตัว cursor เขาอยู่ซ้ายสุดของหน้าจอแล้วก็อยู่บนๆหน่อยนะครับ อ่าเนี่ยตอนนี้ผมมาอยู่ที่ ไอคอนว่า ป๊อกซ่า นะครับที่หน้าเดสก์ท็อปเขาก็อยู่ซ้ายสุดนะครับซ้ายบนสุดเลยอ่าเวลาผมกดลูกศรขวามา อ่าอันนี้เขาก็จะอยู่กลางๆอีกสักนิดนึงนะฮะ อ่านี่นะฮะนี่นี่อยู่กลางๆเอ่อมาอีกสักหน่อยนึงนะครับ อ่ามันก็ เนี่ยมีเสียงบีบบีบบีบนะครับผม โอเคนะฮะอ่าหากว่าเสียงบีบนะเขา มันรู้สึกว่ามัน อ่า ดังมากนะครับจนรำคาญอ่ะเดี๋ยวผมไปปรับลดก่อนเนาะ
Speech mode talk.
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมปรับเป็น เอ่อให้เขาพูดนะฮะ อ่าผมจะกดคีย์ลัดเข้าไปใน เมนู Audio เลยนะครับ โดยผมจะกด Control NVDA แล้วก็ U นะครับผม Control Insert U นั่นเองนะครับ
N V D A settings.
เขาก็จะมาอย่างส่วนของ อ่า Setting NVDA นะฮะในส่วนของ Audio นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะแท็บไปที่การปรับ Volume เลยนะครับ
Audio volume of volume of N V D A sound slider.
หนึ่งร้อย
อ่านี่นะครับผมอ่านี่ Volume NVDA นะครับผมจะลองปรับ เป็น สิบ ก็แล้วกันนะฮะ
ศูนย์ สิบ
อ่านี่นะครับปรับเสร็จแล้วผมกด Enter ไปเลย
Desktop list.
อ่าแล้วผมจะให้ท่านสังเกตนะครับว่าเสียงเบาลงหรือเปล่านะครับ
Speech mode off.
เนี่ยครับเป็นไงบ้างครับ อ่านี่นะครับผมเสียงก็จะ ค่อนข้างที่จะเบาลงนะ <laughs> พอดีอ่าเมื่อกี้นะครับผมสลับไปที่หน้าต่างของดาวน์โหลดนะครับผมหน้าต่างดาวน์โหลด เพื่อที่จะให้ท่านนะครับลองฟังเสียงบีบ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 นะครับในส่วนของ อ่า add-on นะที่เอาไว้รายงานในส่วนของ Object นะครับว่าเขา อยู่ตรงไหนของหน้าจอนะครับอ่าท่านก็จะได้ยินเสียงนะครับว่าเอ๊ะเสียงมันก็จะอยู่ค่อนมาทางกลางๆของหน้าจอแล้วก็จะมีเสียงสูงเสียงต่ำนะครับอ่าเสียงที่สูงก็แสดงว่า ตัว cursor ก็จะอยู่เหนือหน้าจอนะฮะถ้าเสียงที่โทนต่ำๆแสดงว่าตัว cursor ก็จะอยู่ด้านล่างของหน้าจอนะครับอ่าอันนี้ก็ เนี่ยฮะ เป็นความสามารถใหม่นะฮะที่เพิ่มเข้ามานะครับ จริงๆแล้วเสียงบีบนะครับเราก็มักจะพบกันได้บ่อยนะฮะในส่วนของ progress bar นะครับผมหรือแถบสถานะนะครับเวลาเราคัดลอกไฟล์หรือโฟลเดอร์ ใน This พี ซี นะครับหรือเวลาเราดาวน์โหลดไฟล์จากอินเทอร์เน็ต นะครับเวลาเราดูใน เมนูดาวน์โหลดของเบราว์เซอร์ต่างๆนะครับเขาก็จะแสดง progress bar ให้เราได้ รู้ว่าโหลดไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะมีเสียงบีบบีบบีบนะครับผมบางทีมันก็น่ารำคาญนะครับ เราสามารถที่จะปรับลดในส่วนของความดังเบาได้นะฮะเอาให้แบบให้มันเบาๆฟังแล้วโอเค ก็รู้แล้วล่ะว่าโหลดไปได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็แล้วกันนะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นอีกความสามารถหนึ่งที่โดดเด่นนะครับใน NVDA สองพันยี่สิบสามจุดสาม นะก็เป็นความสามารถแรกนะครับ อีกความสามารถหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามาใน NVDA สองพันยี่สิบสามจุดสาม นะครับ นั่นก็คือความสามารถในการ โอ ซี อาร์ นะครับ Windows OCR นะครับผม เวลาเราจะให้ตัว NVDA นะครับทำการแปลงนะครับหน้าจอนะครับจากที่เราไม่สามารถที่จะกดแท็บกดลูกศรควบคุมได้นะครับ เขาก็จะถอดในส่วนของข้อความหรือเมนูในหน้าจอ เราก็สามารถที่จะเลื่อนนะครับลูกศรซ้ายขวา เราก็สามารถที่จะกดปุ่ม Enter ในการควบคุมเมนูหน้าโปรแกรมเหล่านั้นได้นะครับ ตรงนี้ตัว NVDA ก็จะปรับปรุงใหม่นะฮะนั่นก็คือเขาจะอัปเดตในส่วนของข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงขณะที่เรากำลัง โอ ซี อาร์ อยู่นะครับ ให้อัตโนมัตินะฮะโดยปกติแล้วข้อมูลที่เขามีการเปลี่ยนแปลง เราก็จะต้องกด โอ ซี อาร์ ซ้ำเรื่อยๆนะครับ หากว่าเราต้องการจะรู้ข้อมูล แต่ตอนนี้ NVDA ก็มีระบบอัปเดตข้อมูล ขณะที่เรากำลังทำ โอ ซี อาร์ ให้อัตโนมัติแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูเมนูกันนะฮะ ผมไปที่ NVDA เมนูกันเลย
N V D A menu. Preferences submenu P.
อ่ะลูกศรล่างไปที่ Preferences นะครับ
Settings dot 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 S.
ลูกศรขวานะครับ เมื่อเจอเมนู Setting แล้ว Enter เข้าไป
N V D A setting.
ครับ จากนั้นผมก็จะไปที่ Windows OCR นะครับ
Speech.
สอง
Audio vision. Keyboard mouse review input object browse mode document document touch enter Windows O C R.
สิบห้า
Of.
ยี่สิบสาม
นี่นะครับผม Windows OCR ก็กดลูกศรล่างลงมาเรื่อยๆนะครับผมอ่ะเมื่อเจอแล้วผมจะกดแท็บไปเลยนะฮะ
Windows O C R property page, recognition language colon, combo box English left paren, United States right paren.
อ่ะอันนี้เขาก็จะสามารถถอดได้แค่ภาษาอังกฤษนะครับผม อันนี้ก็เป็นปกติอยู่แล้วนะครับอ่ะกดแท็บไปอีกครั้งหนึ่ง
Periodically refresh recognized content checkbox not checked Alt plus R.
นี่นะครับผมอ่ามาที่เมนูนี้เลยนะครับ
Periodically refresh recognized content.
อ่า นี่นะครับผมเมนูนี้นะครับ เราก็จะกดเช็คถูกนะครับ หากว่าเราต้องการใช้งานนะครับ
Space, checked.
อ่า นี่นะครับ แล้วเราก็แท็บไปที่โอเค
OK button.
อ่า แล้วก็กด Enter ออกไปนะครับ หากต้องการที่จะใช้เมนูนี้นะครับ
Desktop list.
นี่นะครับผมเพียงเท่านี้เวลาเราทำ โอ ซี อาร์ ในหน้าโปรแกรมต่างๆนะครับ เขาก็จะทำการอัปเดตนะข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงให้เรานะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นอีกความสามารถหนึ่งของ NVDA นะครับผมที่เพิ่มเข้ามานะครับอ่ะก็นำไปใช้กันนะครับ ในส่วนของ NVDA เวอร์ชันใหม่นะครับ ในความสามารถก็มีความสามารถหลักๆแค่สองอย่างนะครับที่ได้อัปเดตเพิ่มเข้ามานะครับ ผม ป๊อกซ่าไอที ก็ได้นำมาแนะนำนะครับ แล้วก็สาธิตให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ ผมได้รับชมกัน แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับ เอ่อเดี๋ยวนะครับก่อนที่จะจบคลิปนะครับ หลายคนอาจจะยังสงสัยกันไหมครับว่าเอ๊ะ โอ ซี อาร์ นะครับ แล้วเรามักจะเอาไว้ใช้ทำอะไรนะ เห็นบอกว่าเอาไว้ใช้ในหน้าโปรแกรมนะครับ อ่า ผมจะยกตัวอย่างสักโปรแกรมหนึ่งนะครับ อ่า เอาเป็นโปรแกรม Format Factory ละกันนะครับ อย่างโปรแกรม Format Factory เวลาเรากดเข้าไปในหน้าตาโปรแกรมนะครับ เอ่อ เราไม่สามารถที่จะกดแท็บ กดลูกศรซ้ายขวาได้เลย นั่นแหละครับ เราจึงจำเป็นต้องใช้ โอ ซี อาร์ นะครับ เอ่อ ใครที่ใช้ Format Factory ภาษาไทยก็กรุณาปรับเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ โอ ซี อาร์ ก็จะได้ทำงานนะครับ เมื่อเราใช้ โอ ซี อาร์ แล้ว เราก็สามารถที่จะเลือกเมนูใน Format Factory ได้นะว่าอาจจะเอาเป็น วิดีโอ Audio Document Picture แล้วก็เมนู Utility หรือเมนูอื่นๆนะครับ สามารถที่จะเลือกได้ และเราก็สามารถที่จะไปเลือกเมนูย่อยนะ ว่าเราต้องการที่จะทำอะไรนะครับ ต้องการที่จะแปลงไฟล์ประเภทอะไรนะครับโดยปกติมันก็ <laughs> กดแท็บกดลูกศรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อ่า นี่นะฮะ พอเราใช้ โอ ซี อาร์ แล้ว เราก็สามารถที่จะควบคุม Format Factory ได้นะครับ ส่วนจะสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ อันนี้ว่ากันอีกทีเนาะ บางทีผมก็ปวดหัวเหมือนกันนะครับ บางที โอ ซี อาร์ ทำงานเพี้ยนๆ โดยที่ผมหาเมนูที่ผมต้องการไม่เจอนะครับ อันนี้เราก็ดูหน้างานกันอีกทีนะครับ และนี่ก็เป็นการอัปเดต NVDA รวมถึงแนะนำสิ่งใหม่ใน NVDA สองพันยี่สิบสามจุดสาม กันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ